ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบแปดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะซึ่งทางช่องแหม่มพาโชคเดินทางมาหาพ่อตาทองสุขค่ะ ก็มาแสดงความดีใจกับพ่อตาค่ะซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อตาทองสุขเขาหนึ่งสองค่ะเลขวิ่งพ่อตาให้วิ่งศูนย์กับวิ่งหนึ่งกับเขาค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตาม แนวทางตัวเลขของพ่อตาทองสุขก็คือสิมานกันอยู่นะคะเนาะค่ะ ค่ะจังใดก็มาตามไปแสดงความดีใจ กับพ่อตาทองสุขกันค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขงวดหนึ่งมิมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพ่อตายัง สิมีแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบอ หรือยังพันนามีกะตามแอดไปถามไทยพ่อตาน้ำกันค่ะตามแอดมาค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็น ดี เอ็น เอ เก่าของพ่อตาทองสุขเนาะ ค่ะตรงที่เปื้อนกับเป็นถือฝนพี่น้องค่ะมันถือฝนค่ะซึ่งหนึ่งสองมันเป็นตกกันของพ่อตาทองสุขค่ะ ซึ่งกับเขาหนึ่งสองตรงๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนเลขวิ่งของตาทองสุข เพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับวิ่งศูนย์กับเขาวิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์เขาพี่น้องค่ะสำหรับเลขวิ่งของพ่อตาทองสุขเนาะค่ะ ค่ะจังใดกามาไปฟังพ่อตาน้ำกันค่ะ ถามไทยพ่อตาว่าจะได้ตัวใดเนาะงวดนี้เนาะค่ะ
สวัสดีค่ะห้อยมันไห้เลขยังไงคือไห้ถือคักถือแน่แท้อันศูนย์
เนี่ย
หนึ่งก็ศูนย์นั่นแม่พ่อ โอ้ย มามา
เป็นตั้ง
เออ
เป็นตั้งตาสุกเนาะ
มามา เออเออโอ้มามาคักมาแน่โพดเนาะ
ไม่ถูกมัน
มาอ่ามาทั้งหนึ่งมาทั้งบวกศูนย์ผู้ใดวิ่งนี่กำไรล้วนๆเลย เนาะแล้วก็
เรียกไหม
ฮะ
ปานตาเห็น
ฝันตาเห็น
ที่สุกกัน
<laughs> งวดงวดน่ะงวดงวดวันที่หนึ่งนี่
บอกก้อนบอก บอกก้อนบอกเก่า
ค่ะ
วันนี้ วันวันวันที่ว่าไว้เจ้
<laughs> ค่ะ
สุดยอดเนาะ
ค่ะ
ครับเห็นไหมสุดยอดพวกผู้ชาย
เออ เออ อ่ะ
ก็ไม่จริงไม่สอนบ่ไม่ได้เชื่อหรอก
บ่ได้ชัว
ไม่ได้สัวเลย
จริงไหม
วิ่งวิ่งหนึ่งกับศูนย์ว่าสั่นว่ามาทั้งสองตัว
สุดยอด
มานี่
คักไหม
แล้วหนึ่งสองก็เป็นตัวเด่นพร้อมเด้ตัวจุดหลายอืม
ก็ดีนี่ก็เห็นบ่
อืมอืม
ใส่โซ่โซ่เนี่ยพ่อ
โซแน่โซแน่เออเพิ่นว่าอย่าแกล้งเลยเด้อ เอฟ ซี ว่า พ่อตาแย่พ่อตาแกล้งเลยเด้อวิ่นหัวว่าซั่นเพิ่นว่าเอานี่เด้อพี่น้องค่ะ
สุดยอด เห็นไหม
หลักฐาน
หนึ่งสองนี่หลักฐาน ดี เอ็น เอ เนาะค่ะพี่น้องค่ะของพ่อตาทองสุขเฮาเนาะ
สุดยอด
ถือเปี้ยเพิ่นว่าค่ะ
จุดลายพร้อมแล้วพ่อ
จุดหลายพร้อมอืม
นี่ นี่
อืม
ศูนย์กับหก
อืมอืม
ห้านี่ไหม
มาแล้วบ่มานำกันจังได๋มัน
บ่มาแล้วกัน
ถ้าเราเอาเรื่องนี่แหละ
เออ
เอาลูกใจละคุณก็สิเดี๋ยวก็ก็ที่สองอยู่นี่แหละ
บ่มาจังไดหกกับศูนย์น่ะ อืม
มองกล้องมันนี่ละเคย
เออ
เออเออ
ออก
เออ
งวดนั้นแดงงวดที่พ่อว่าหนึ่งหนึ่งกับศูนย์บ่มานำกันน่ะมันมานำกันไว้ต่อยมันบอกงวดงวดนั้น
เจ้าว่ามัน
ฮะ งวดนี้งวดนี้
เนี่ย
เอฟ ซี น่าจะได้พ่อเพราะว่าทางทางแอดนี่ประหยัดค่าน้ำมัน
ทำไมเงินบอกถือว่าบ่ถือทำไมเงินก็จะบ่บอก
ฮะ ค่ะ
ใช่ไหม
บังพ่อไปฮอดโซ่พิสัยเพิ่นเนี่ยตีรถกลับมาหาพ่อนี่น่ะ
นี่ข่าว
เออ
คือข้างนอก
ค่ะถือคักถึงแน่เนาะอืม
โอ้ยสุดยอด
ชัดเจน
อืม ค่ะ
วิ่งสูงกว่านี้จังอ่ะบ่
ไม่ถ่ายเบิ่งอีกเทื่อ
โอ้ยหลาย คือครับ
อืม
ก็ปานตาเห็นเนาะเจ้าจะบอกฉันเนี่ยเจ้าผู้กล้าจังไดอยู่ที่
อืม นี่ล่ะพ่อหลักฐาน หนึ่งกับศูนย์หนึ่งกับศูนย์อีหลีอีหลอ ค่ะ
น่ะ
แล้วก็หนึ่งกับศูนย์
หัวหน้าหัวหน้าที่บ่อยคืออีก
ค่ะ งวดหน้านี่ขอตัววิ่งแบบนี้ให้ฝากพี่น้องเลยเด้อพ่อ
วิ่งตัวเดียวก็ได้
อืมบ่มันวิ่งวิ่งสองก็ได้มันมาทั้งสองตัว
มันมาทั้งสองตัว
มาทั้งหนึ่งทั้งศูนย์
เดี๋ยว ตัวตัวม้วน
ถูกทุกว่า
เออถึงทุกงวดสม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 ซื่อสมเสียงบัด สมซื่อเสียงเรียงน้ำ
หลักเลขร้อยร้อยงวดไม่เคยผิดหลักเลข
อืม
บ่ผิดอีกเลยหลักเลข้
โอ บักนี่เป็นพระเอกบัดนี้สิร้อยร้อยร้อยหนึ่งงวดได้บัดนี้มันบ่
งวดที่มาเจ้าเสียวถูกแล้วแต่ละมันหลาย
อืม อืมเจ้าสู้ได้บัดนี้แกล้งพี่น้องป้องไปเฮา
เมื่อโน่ตัวแดงๆ
อืม
แขนถึงอย่าง
ถือว่า คือตามจุด
อืม
ตัวถือว่า
อืมค่ะโอ้บักหนึ่งสองสมจุดยาวอีหลีเลยเนาะ อืม ก็บักสองศูนย์ก็จุดละ
ย่างก็หมู
อืม
ยาวกว่าหมู่
โอ้
มักแห้ง
<laughs> มักแฮง
ว่าจะออก สองหัวมันบอกตัวบอกแต่สุดยอดหามือเลย
อืมค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอาเอาเอาไว้ใกล้ๆจังซี่นะลูกสิถ่ายรูปจะบ่ใกล้ๆพ่อใกล้ๆเอาไปหาพ่อเลย ถอยถอยไปหาพ่อถอยไปหาพ่อตาเออ
เออ
บ่อย่าปิดหน้าอย่าปิดหน้าเออมันสิบ่เห็นหน้ารอๆเออจ้ะ
มาหน้าถืออยู่
ค่ะ
ที่ทุกวันทั้งหมด
ค่ะ
ถูกตัว
ไม่เสีย
จ้ะ
เชื่อค่ะพ่อ
นี่ดังทั่วประเทศ
อืม บ่เชื่อก็ต้องเชื่อบัดนี้
อืม
ให้เลขวิ่งยังได้ถือคักถือแน่เนาะให้เลขวิ่งสองตัวหนึ่งกับศูนย์มาน้ำกันอ้อยต่อยเนาะผู้ใดวิ่งก็โอ้ย
สุดยอด
สุดยอดสมสมพ่อตาว่าหยังก็
เดี๋ยวให้
เดียวให้เลยเอ
เดียวตัวเดียว้
ยสุดยอด
เดียวหนึ่ง
อืม
ศูนย์ล่อง
อืม
ผู้สอบไว้บนนี้
ค่ะได้ยิน
หนึ่งมาเนี่ยกับศูนย์
อืมค่ะ
นั่นจีไปใส่บ่
ค่ะ
หักข้อไว้แล้วนะ
อืมอืม
จริงก็ไม่ผู้ไม่วันสามารถบอกได้ฟัง
อืม อืม
เนาะ
บัดนี้ ทาง งวดหน้านี่เอาเอาบักนี้ทำงานต่อเลยเด้อบักสุดนี่ เนาะ
บางนี้ร้อยงวดแล้วงวดเอาบักสามที่งวดนี่ก็ได้
สุด อ่าอ่า เอาสามสิบงวดติ
ทั้งหลังเขียนให้เรียกออก
อืมมันว่า
บ่จะประมาณทุกงวด
บ่ได้ อืมถูกทุกงวดสมสม
เอาบ่ได้ให้ก็ได้บ่ได้ให้ก็ได้
สมสายา
จุดนี้
รับประกันห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์มันว่า
ไม่ผิด
ไม่เหรอ
จงเปี้ย
อ่า โอ้
เขาคนไหนมากัน
เลขวิ่งแล้วคนเดียวคักเดียวแน่สาวตาผู้สาวนี่เนาะ
คักไหม
คักไหมบาน
เมื่อก่อนมีวิ่งก่อนบ่แม่นบ่
จ้ะ
แมน
ก็ไม่อ่ะ
อืม
วันนี้วิ่งถึงหนึ่ง
อืม มาน้ำกันลองซอง
มาจำเป็นคนบอกคิวเรียกคนนี้บ่
อืม อืม
คือ
เมื่อหน้าเมื่อหน้าวิ่งใส่เจ้าไม่ได้บอก
อ่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนั่งจีนหน้าก่อน
ค่ะพี่พิจารณา
ไปคุยไปคุยกันก่อนแม่นบ่พ่อ
อืม
วันนี้บอกเมื่อหน้ามืดจุ๊บ
อืมเจ้าของของแท้
จ้องเพชรถูกจะไม่ไหวเฮ็ดถูกใช่ไหม
อืม
เฮ็ดถูกบ่บ่น่าแม่ก็บอกไม่หรอก
อืม
<laughs> ตีรถมาจากพู้นน่ะบึงกาฬ
น่า
โซ่ได้พอ
พู้นน่ะ
บอกแล้วว่าสิ
ไปฮอดบึงกาฬพุ่นนี่น่ะ
อย่ามาดูแลแต่ต่อตาเลยไม่
จ้า บ่ มาที่นี่ที่
บอก
อ่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนั่งกินหน้าก่อน
ค่ะพี่พิจารณา
ไปคุยไปคุยกันก่อนแม่นบ่พ่อ
เออ
วันนี้บอกว่าน้ำมันจุ๊บ
อืมของเจ้าของของยาย
จ้องเฮ็ดถูกจะไม่ไหวเฮ็ดถูกใช่ไหม
อืม
เฮ็ดถูกบ่บ่หน้าแม่ก็บอกไม่อีกแล้ว
อืม
<laughs> ตีรถมาจากพู้นน่ะบึงกาฬ
น่า
โซ่ได้พอ
พู้นน่ะ
บอกแล้วว่าทีนี้อย่ามาดูแลแต่ต่อด่าเลยไม่
ไปฮอดบึงกาฬพุ่นนี่น่ะ จ้า บ่มาที่นี่ที่แรกว่าสิ
อย่าได้ของดีมาบอกทุกวัน
ว่าที่ที่แรกว่าสิเตรียมไม้มาไว้ถ้าซั่วหำอยู่
บ่ได้ทั่วดอก
ที่แรกว่าสิเตรียมไม้มาซั่วแล้ว
เลยบอก
บัดนี้
เด็กพอแล้วบอกจี
เออบาดนี้มันซั่วบ่ได้ซะแล้วสิบสองก็มาสิบสอง
เอาตัวนี้มันก็เปลี่ยนทิศทาง ก็
ที่
หกจุดนี่เด้ เอาเกจีนี่เด้ซื้อตามจุดเว้ยซื้อตามจุดล้านเปอร์เซ็นต์ซื้อตามจุดไหม
เออ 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 อ่าเนาะซื้อตามจุดเนาะ อืม
เรียกว่าเรียกเพียงว่าเก้าแปดสามห้าไม่จุดมามา
อืม ค่ะ
เห็นไหม
อ่า
มาบ่
จ้ะ
ค่ะ
ไม่จุดอ่ะ
บ่จุดบ่มา
มันมาบ่
อืมบ่มาพอ
แปดสามห้าเก้าไม่ไม่จุด
ค่ะ
บ่เบิ่งบ่เนี่ย
อืม
แปดก็ไม่จุด
อืม
สามก็ไม่จุดห้าก็ไม่จุดเก้าก็ไม่จุดมาบ่เนี่ย
อืมแม่นแต่ว่าบัก
บ่มา แม่นบ่
บักศูนย์กับบักหกนี่จุดแม่นบ่เอ้
เห็นบ่
ยล่ะอ่า
อ่ะอ่ะ
แปดสามห้าเก้าไม่จุด
อืม
มาบ่
ค่ะ
ไม่มา
จ้ะ
เลขตายยังบอก
อืม
ตายหรือไม่ตาย
ค่ะ
ใกล้เห็นบอก
อืม
นี่เก้าไม่จุด
อ๋อ
สามไม่จุดแปดไม่จุด
ค่ะ
ห้าไม่จุดบ้างเอา
จ้ะอ่า
จ้ะ
จริงหรือไม่จริงครับ
จริงค่ะจริงค่ะ
จริงค่ะจริง
ไม่มา
ค่ะรับทราบ อืม
มามองว่า
บ่มาพอ
เลขตายยังบอก
เออเลขตายบ่จุดนี่คือตายอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดงวดหน้าเอาสิเด้อพ่อเด้องวดวันที่หนึ่งนี่
นี่นี่เห็นไหมเก้าไม่จุด
งวด อ่า
สามไม่จุดแปดไม่จุดห้าไม่จุดบ้างเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชัดๆเลย
ค่ะ
จริงหรือไม่จริง
จริงจริงจริงพ่อตาเก่งอืม
อ่าเอาละ กล้าเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เนาะหนึ่งเดียวในโลก
จริงอ่ะแปดสามห้าเก้า
หนึ่ง อืม อืม
ไม่จุด
จ้ะ
เนี่ยจุดที่ก็ไม่จุด
หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในโลกพ่อตาทองสุกล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยละห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเนาะ
ยอด บ่จุดก็บ่ลงลงมา
ค่ะ
ได้ยินหรือเปล่าคำว่าบ่จุดเลยนี่แปดสามห้าเก้าไม่จุด
ได้ยินครับ อืม
เลขหนึ่งเลขจุดเนี่ยมันเรียกหาเด้อพี่น้องเลยจุดหัวมัน
ค่ะ อ่า แม่นแม่นพ่อแม่น
สามห้าแปดเก้าไม่จุดสามแปดห้าเก้าไม่จุด
เออสองกับหนึ่งนี่คือว่าจุดกับสี่อืมอืม
มามา มาบ่มามา
อืม
เห็นไหม
อืม
จ้ะ
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องครับบัดนี้ก็สิอั่น ชัดเจนเนาะค่ะงวดหน้าพ่อตาก็สิเดียวให้เลขวิ่งเนาะพ่อตาเนาะฮะเอาแบบงวดนี้เลยได้อเลขวิ่งพ่อตาเนาะ
เก่ง เก่ง เก่ง
อืม
เนี่ย
เนาะสุดยอดสองโปรให้เลย
มันน่าถึง
เออ เออเนาะ
เห็นไหมมันปอแลกมาก
อืมจังซี่
ปอแลกมาก
ว่าจังซี่อีกนะ อือถ่ายรูปบ่ทันอย่าเร็วหลาย
สุดยอด นี่แหละของจริงของจริง
จ้า อ่าสุดยอดสุดยอด
กล้าเฮ็ดได้บ่นั่นบ่เคยมีคนกล้าแบบนี้
อืมเนาะ งวดนี้เฮาเอาแบบนี้เด้อพ่อตาเด้องวดงวดวันที่วันที่หนึ่ง
เจ้าก็ร้อยงวดนี่เจ็ดสิบงวดบ่สิมาเจ้า
บ่อ๋อ
เอาเจ็ดสิบงวดหรือแปดสิบงวด
ค่ะ ค่ะบัดนี้เนี่ย
เรื่องที่มัน
ทางลูกก็ขอขอบคุณคุณพ่อเนาะค่ะ ที่ให้โชคให้หมานพี่น้องปองป่ายเฮาเนาะค่ะค่ะ
พี่น้องถือว่าทั่วประเทศอีกแล้ว
แล้วก็เลขวิ่งก็ให้ทั้งหนึ่งทั้งศูนย์มาทั้งหนึ่งทั้ง
เชื่อมันต้องกลับ
อืม
บอกแล้วกลับบ่คนเก่ง
ค่ะ ค่ะ
เลยยินบ่
ได้ยินได้ยินค่ะก็ขอบคุณคุณพ่อแล้วก็ขอแสดงความดีใจนำพ่อตาเด้อค่ะจังใดก็ได้
จริงหรือไม่จริงที่ไม่ได้กลับ
เออโปรด อ่าโปรดภัยให้ลูกให้หลานก็มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะค่ะมีโชคมีหมานไปนำกัน
กลับก็บ่เก่ง อย่าอยู่มือหนึ่งห้องถือด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะพ่อตาคะมื้อนี้ก็สิขอบคุณพ่อตาหลายๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อตาทองสุก ให้ เอฟ ซี กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ งวด หนึ่งมิถุนาหกห้านี่ เดี๋ยวทางช่องใกล้ๆโค้งสุดท้ายจะมาตามให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ